ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับก็ท่านที่อยากจะคุยกับผมนะครับท่านสามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับแต่ว่าก่อนที่ท่านจะโทรมาฮะดูอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ก่อน เลขที่ผมให้ในช่วงระยะหลังพักหลังนี้นะครับเลขที่ผมให้ช่วงระยะหลังพักหลังนี้ มันจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับจะเป็นเลขที่ต้องบวกแต้มลดแต้มนะครับต้องบวกแต้มลดแต้มแต่ถามว่าจะต้องดูยังไงนะครับจริงๆแล้วเอาง่ายนิดเดียวฮะสำหรับท่านที่ไม่ได้โทรหาผมเองนะครับไม่ได้โทรหาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สอง สาม สาม หก ท่านเดาเอาเองตามอัธยาศัยฮะนะฮะบางคนจับทางได้เขาก็เขาก็รู้วิธีนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าถอดเป็นเลขสองตัวสามตัวเนี่ยนะครับเข้านะฮะแล้วก็ แล้วแต่จะดูเอานะครับท่านผู้ชมเห็นเลขแปด แปด สองตัวไหมฮะเห็นเลขหก สองตัวไหมฮะอันนี้เป็นนัยยะว่ามันอาจจะเบิ้ลนะครับอาจจะเบิ้ลนะครับแต่ก็บอกท่านผู้ชมไว้นะครับเผื่อเผื่อไว้นะครับเมื่อเมื่องวดที่แล้วเนี่ยเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือแปดเยอะมาก แปดเยอะมาก แปดเยอะจนแบบโอ้โห นะแต่จริงๆแล้วคือมันอธิบายได้ทางทางหลักวิชาว่า มันเข้านักกษัตริย์ของปีมะเสง เต็มเต็ม ปีมะเสงเต็มๆเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของปีงูปีงูเนี่ยมีนัยยะคือเลขหกกับเลขเจ็ดนะเลขหกกับเลขเจ็ดเออนะแต่ว่า เราก็แล้วแต่นะแล้วแต่วาสนาของใครของมันแต่เมื่อเมื่อเมื่องานไหว้ครูที่ผ่านมาเขียนบนกระทะท่านผู้ชม เขียนบนกระทะก่อน ก่อนก่อนวันหวยออกเนี่ยคืองวดวันที่ อ่าก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยนะจริงๆก่อนวันที่หนึ่ง ก่อนวันที่หนึ่ง หนึ่งเมษาก็เขียนบนกระทะแล้วก็ถ่ายรูปโชว์ อ่าท่านผู้ชมปรากฏว่า เข้าครับแปดแปดนะฮะอ่ะท่านผู้ชมที่อยากคุยกับผมครับเบอร์ทางด้านหน้าสามารถติดต่อเข้ามาได้ส่วนท่านที่อยากจะคุยกับผมจริงๆ เดี๋ยวมันจะมีเบอร์ส่วนตัวผมขึ้นท่านผู้ชมก็สามารถที่จะโทรติดต่อได้นะครับแล้วก็ขออนุญาตโชว์นี้นิดนึงพอดีท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับเรื่องความรักอกหักรักคุดตุ๊ดเมินแฟนไม่รักแฟนไม่สนใจแฟนไม่ค่อยกอดแฟนไม่โหยหานะฮะก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่า คือช่วงนี้เองผมได้ทำนะครับเป็นเหมือนกับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางมุ่งหวังทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมให้คุณเอาไปใช้แล้วเนี่ยแฟนรักแฟนหลงเป็นที่นิยมหลงไหลของคนทั้งหลายนะครับแต่เดี๋ยวจะโชว์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบดวงคุณพี่ท่านนี้ก่อนสวัสดีครับคุณป้าดาสวัสดีครับ
ดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับป้าดาแหมเสียงเพราะแจ๋วแหววมาเลยนะฮะ
ค่ะติดตามอาจารย์ตลอดแต่โทรไม่ติด
โอ้โหนะต้องบอกว่าเรตติ้งดีฮะใน ทุกๆช่องที่ผมออก
ได้เรตติ้งอาจารย์ดีมากเลยเพิ่งผิดแค่งวดสองงวดเองแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดไงคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ ฮะถ้าเพิ่มลดหนึ่งแต้มเห็นไหมเข้าแน่ๆเห็นปะ
เป้งเลยเป้งเลยอาจารย์ค่ะอีกงวดนี้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเอางวดนี้ไปเลยนะฮะ
ดูดวงให้ป้าดานิดนึง
เอาเลยมามาครับป้าดาของวันเดือนปีเกิดครับ
ป้าดา ป้าดาเกิดวันที่สิบสองมกราสองห้าศูนย์สองปีจอวันศุกร์ค่ะเวลาสองโมงเช้า
สองห้าศูนย์สองปีจอวันศุกร์อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ค่ะ อายุป้าดาห้าสี่ค่ะ
งวดนี้มีโชคล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะมีโชคสองงวดนะฮะสองกับสิบหก นะ สองกับสิบหกถูกแน่นอน
วัน วันที่เท่าไหร่นะคะ
สองพฤษภานี้กับสิบหก สิบหกพฤษภาถูกครับ
ค่ะ
นะ
ก็ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขออวยพรครับสวัสดีครับคุณหน่อยครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณวันนี้อยากทราบเรื่องอะไรครับผม
โชคลาภค่ะ
โชคลาภนะฮะขอวันเดือนปีเกิดครับ
วันที่วันศุกร์ที่เจ็ดพฤษภาสอง ห้าศูนย์เก้าค่ะ
สองห้าศูนย์เก้า งวดนี้ไม่มีโชคเลย ไม่มีโชคเลย
ไม่มีเลยเลยคะ
เออไม่มีเลยไปรอนู่นมิถุนานะ
ค่ะ
ไปรอมิถุนาช่วงนี้ก็ไหว้พระสวดมนต์เยอะๆฮะคาถาหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงฮะสวดเยอะๆครับคาถาเงินล้านนะ
ค่ะ
ครับผมนะท่านผู้ชมครับท่านสามารถที่จะติดตามหรือว่าโทรเข้ามาได้นะครับคราวนี้มันจะมีเบอร์ส่วนตัวของผมขึ้นนะท่านผู้ชมอันนี้ผมอนุญาตโชว์ก่อนก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ก่อนอ่าอันนี้นะครับอ่าในในรูปนะท่านผู้ชมในรูปตรงนี้ครับเครื่องสำอางนะครับมนตาแห่งมนตานะครับยูซินี่นะครับเป็นเครื่องสำอางที่ผมปลุกเสกขึ้นมานะครับเป็นมีทั้งเจลอาบน้ำมีทั้งครีมกันแดดมีทั้งน้ำหอมมีทั้งน้ำตาลนะครับมุ่งหวังว่าให้คนที่เอาไปใช้แล้วเนี่ยเกิดเสน่ห์นะครับอย่างเจลอาบน้ำเนี่ยใช้ใช้อาบน้ำได้ล้างหน้าได้นะครับเป็นเจลอาบน้ำที่ ผสมกูต้านะครับผ่านผ่านออยเรียบร้อยแล้วนะฮะจะทำให้คุณเนี่ยดูใสดูสว่างคนเนี่ยจากที่เขาไม่เคยสนใจคุณเขาจะมารักคุณมาสนใจคุณต่อมาครับเป็นน้ำหอมนะฮะน้ำหอมเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักนะมีปัญหาแบบว่าไปไหนก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้รับความเป็น วี ไอ พี นะครับลองเอาไปใช้ดูนะฮะ ถ้าเกิดคุณมีโอกาสไปปิ๊งใครเนี่ยนะครับคุณไปอยู่ใกล้ๆเขาเขามีโอกาสจะมารักคุณอ่ะเดี๋ยวต่อสายคนนี้ก่อนนะฮะคุณหมูสวัสดีครับคุณหมู
สวัสดีครับอาจารย์
ครับวันนี้คุณหมูอยากทราบเรื่องอะไรครับ
อยาก ทราบเรื่องความรักอะครับคือ
ความรักนะครับ
คนรักเก่าจะกลับมาเปล่าครับ
อะไรนะ
คนรักเก่าจะกลับมาเปล่าครับ
คนรักเก่าจะกลับมาไหมวันเดือนปีเกิดครับผม
ครับ ยี่สิบเจ็ด
ครับ
กพ สองห้าหนึ่งสาม
อืม ยี่สิบเจ็ดอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุสี่สิบสามครับ
สี่สิบสามคนรักเก่าจะกลับมาหรือไม่
ครับ
ทุกวันนี้ได้ติดต่อกันไหม
ติดต่อครับ
ติดต่อนะพฤษภานี้มีเกณฑ์จะกลับมา
คือติดต่อทาง เอส เอ็ม เอส แค่นั้นครับ
แต่กลับมาจะกลับมาแป๊บเดียวนะแล้วก็ไป
ครับ
พฤษภานี้จะมีโอกาสได้กลับมาแต่กลับมายืมตังค์แล้วไป
ครับ อ๋อแล้วครับ
อยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าจะให้ไปหรือไม่ให้ไปนะ อ่ะเรียบร้อยครับคุณหมู
ครับแล้วโชคลาภมีปะครับ
อ๋อโชคลาภมีฮะนะโชคลาภมีสิบหกพฤษภามีโชค
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับผม ครับอย่าให้เอาง่ายๆอย่าให้ยืมเขาอย่าให้ตังอย่าให้ยืมไปเลยเพราะว่ายังไงมันก็หายอยู่ดีนะคุณชุติมาสวัสดีครับคุณชุติมา
สวัสดีค่ะ
ครับคุณชุติมาอยากทราบเรื่องอะไรครับผม
อยากทราบเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เรื่องอะไรนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณชุติมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชุติมาชุติมา
ค่ะ
ชุติมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากทราบว่าอะไรฮะ
อยากทราบว่ามีอ่าอะไรคุ้มครองไหมคะตัว
องค์เหรอฮะ
ค่ะ
คนเราเนี่ยต้องอาจจะเล่าให้ฟังนะ แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยคนเราจะมีองค์เทพเนี่ยเวียนเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ที่อาจารย์เห็นเนี่ยนะครับคือมีเทพแขกนะครับเทพแขกแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับปรากฏขึ้น คอยพิทักษ์รักษาแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเป็นบรรพมหากษัตริย์ที่เป็นผู้หญิงคล้ายๆกับพระแม่สุนันทานะครับเป็นยามบารมีที่คุ้มครองนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับสวดมนต์ไหว้พระทำทำทำดีๆครับให้ความช่วยเหลือคนนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วมีโชคไหมคะ
อ่ะ สุดท้ายนะโชคลาภงวดนี้ครับมีครับผมพี่ชุติมา
ค่ะ ค่ะ มาจากอะไรคะ
มาจากคนสนิทคนใกล้ชิดเขาจะเอาเลขมาให้
อ๋อค่ะ
เขาจะเลขมาให้เหมือนกับเขาฝันแล้วเขาก็มาบอกเราแล้วเราไปซื้อเราก็จะมีโชคนะ
ค่ะค่ะ
อ่ะเรียบร้อยครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับท่านที่อยากติดต่อผมนะครับเบอร์ทางด้านหน้าครับนะสามารถที่จะติดต่อสอบถามไปที่เลขาของผมได้เลยนะฮะนะฮะโชว์อีกทีนึงครับเดี๋ยวท่านสำหรับท่านที่ยังไม่เห็นนะครับท่านที่ยังไม่เห็นนะครับท่านสามารถที่จะเนี่ยนะครับดูเอานะครับดูเอาเองนะครับแล้วท่านก็จดไปนะครับไปเดาเองแต่ท่านที่ไม่อยากเดาครับเบอร์ทางด้านหน้าฮะ นะฮะทั้งเบอร์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ทั้งเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สอง สาม สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้าท่านสามารถที่ติดต่อไปสอบถามได้ในเรื่องของตัวเลขก็ดีในเรื่องของเครื่องสำอางในเรื่องของกุมารก็ดีนะครับผมฝากไว้แล้วต้องบอกท่านผู้ชมครับแบบนี้ว่า ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ผมปลุกเสกขึ้นเนี่ยเป็นเครื่องสำอางมนตานะครับเป็นเครื่องสำอางที่ผ่านมนตาผ่านการปลุกเสกเนี่ยนะครับอย่างเช่นกันแดดเนี่ยนะครับกันแดดเนี่ยปลุกเสกเป็นหน้าทองเอาไว้คือคือด้วยความที่ผมเองเนี่ยเป็นผู้ชายต้องบอกเลยว่า เราเป็นผู้ชายเนี่ยการที่จะแต่งหน้าเนี่ยเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับเรามาก แต่เครื่องสำอางที่ผมเอามาใช้เนี่ยจะเป็นเครื่องสำอางที่น้องๆดารานักแสดงเขานิยมใช้แล้วปรากฏว่ามันใช้ได้ดีจริงๆก็เลยจากการเอามาใส่ขวดตีแบรนด์เป็นผลิตภัณฑ์ผมเองแล้วเอามาปลุกเสกครับเพิ่มเติมคราวนี้ตอนนี้เครื่องสำอางกำลังกำลังเป็นที่นิยมนะครับของผมเองเนี่ยมันจะเป็นครีมกันแดดนะครับผสมรองพื้น เอส พี เอฟ สี่สิบ บวกบวกครับนะอันนี้ครับคือเครื่องสำอางอันที่เป็นเดี๋ยวนะมันขยายไม่ได้เสียดายเสียดายขยายไม่ได้ อ่ะอันนี้นะครับ อันที่เป็นกระปุกกลมๆนี่ฮะมันจะเป็นครีมกันแดดนะครับอันที่เป็นกระปุกกลมๆเนี่ยมันจะเป็นครีมกันแดดนะครับครีมกันแดดส่วนอันที่เป็น อันที่เป็นขวดขวดเล็กๆเนี่ยเป็นน้ำตาลนะครับเป็นน้ำตาลที่สำหรับใส่ให้คนรักกินนะครับใส่ให้คนรักกินแต่ว่ามันมีข้อแม้ครับว่าคุณกับแฟนเนี่ยจะต้องอยู่บ้านเดียวกันเป็นสามีภรรยากันแล้วเขาไม่ค่อยสนใจคุณนะครับต้องการให้เขามาสนใจมาอ่า มาอยู่กับเรานะครับก็เอาน้ำตาลเนี่ยค่อยๆใส่ให้กินผสมกาแฟกาแฟผสมน้ำ อะไรกินนะครับมุ่งหวังทางมนตามหาเสน่ห์นะครับท่านสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมครับว่า น้ำหอมนะครับแล้วก็ครีมกันแดดนะครับคือสี่อย่างนี้นะครับที่ผมทำขึ้นมีเจลอาบน้ำ เจลอาบน้ำล้างหน้านะใช้ได้ด้วยใช้ได้ใช้ด้วยกันได้ ครีมกันแดดน้ำหอมน้ำตาลสี่อย่างนี้เนี่ย มันจะไม่มีอะไรที่มันสื่อถึงความเป็นเวทมนต์คาถาเลยคือผมต้องการให้ท่านผู้ชมไปวางอยู่บนบนเคาน์เตอร์ของโต๊ะเครื่องแป้งของคุณบนบนห้องน้ำของคุณแล้วแล้วคนไม่สงสัยว่าเฮ้ยเล่นของคือมันดีกว่าท่านผู้ชมครับไปวางแล้วขวดเขียนยันเต็มไปหมดเลยผมว่าแฟนเนี่ยนะฮะสงสัยแน่และบางคนฮะแม่ยายแม่สามีแม่ภรรยารังเกียจอยู่แล้วฮะลูกเขามารักมาหลงเรา เป็นเรื่องเลยคันนี้นะฮะเอาอันนี้ไปใช้มันซ่อนอยู่แล้วจะมีคาถามีมีคาถาเป็นคู่มือแนบไปให้ แล้วก็ บอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับของผมเนี่ยผ่านนะครับผ่านออยมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขวดละนะครับขวดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ คันนี้เป็นโปรโมชั่นครับซื้อสองแถมหนึ่งอยู่ท่านสนใจโทรไปติดต่อเลขา ที่เบอร์ทางด้านหน้าสองเบอร์นี้เบอร์ทางด้านหน้าสองเบอร์นี้ยังเป็นช่องทางในการติดต่อดูดวงฟรีกับผมหรือท่านที่อยากจะดูหลายเรื่องหลายอย่างก็โทรดูเสียตังค์ได้แล้วก็ท่านที่อยากจะให้ผมไปดูฮวงจุ้ยการดูฮวงจุ้ยของผมมีความแปลกแตกต่างกับโดยทั่วไปตรงที่ว่าหนึ่งใช้ศาสตร์ฮวงจุ้ยไทยจีนผสมกันสอง เราสามารถสื่อจิตสื่อวิญญาณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาหรือว่าพูดผีปีศาจที่อยู่ในบ้านหลังนั้นได้ว่าต้องการอะไรทำอย่างไรหรือท่านที่จะขายบ้านนะครับขายบ้านจะขายขายไม่ได้สักทีติดต่อเข้ามาจะขายบ้านขายที่ให้เราไปดูติดต่อเข้ามานะครับท่านสามารถที่จะของผมเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ไม่ได้เสียจุกจิกเสียทีเดียวแล้วจบหรือว่าท่านที่ กำลังทำเป็น เป็นห้างนะครับเป็นเอาพื้นที่เปล่าเนี่ยมันทำห้างหรือทำเป็นศูนย์การค้าทำตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเรามีการวางแผนที่ดีนะครับโดยใช้ฮวงจุ้ยจับกับวิศวกรวิศวะนะฮะรับรองได้ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองนะครับเพราะว่าฮวงจุ้ยมันคือสิ่งที่มันทำแล้วดูแลสบายตาของฮวงจุ้ยของผมเนี่ยจะไม่เหมือนกับโดยทั่วไปนะครับคือมันจะไม่มีการเอากระจกแปดเหลี่ยมไปแปะไม่มีการเอาสิ่งคาบดาบไปวางให้มันดูแปลกๆนะครับแต่ผมบอกเลยท่านผู้ชมครับว่า จัดแล้วเนี่ย โชคลาภการเงินการทองความรักของคุณจะดีขึ้นท่านที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับผมแนะนำนะครับเรื่องของเครื่องสำอางท่านที่มีปัญหาเรื่องของหนี้สินผมแนะนำให้ฝากธนาคารเยอะๆนะฮะเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมอาจารย์บอกให้ฝากธนาคารเยอะๆก็เพราะว่าเครื่องรางของขลังทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยส่วนหนึ่งเท่านั้นเองถ้าคุณไม่ฝากธนาคารไม่รู้จักเก็บ มันก็ไม่มีตังค์ไม่มีทางที่จะรวยได้ส่วนคนที่ใช้เครื่องสำอางผมก็ต้องเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานเปลี่ยนนิสัยคืออะไรอย่าไปจุกจิกเปลี่ยนสันดานคืออย่าไปแบบคือบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือชอบบ่นหูบ่นจนแบบแฟนแบบกูไม่อยู่แล้วนะเป็นอย่างนั้นไปนะครับก็เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานของเรา บางคนบอกว่าอาจารย์ขาทำให้แฟนหนูเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้เราเปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนยากเปลี่ยนตัวเราเองเนี่ยง่ายที่สุดนะครับท่านผู้ชมที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมผมมาออกหรือไม่ได้มาออกท่านผู้ชมเบอร์ทางด้านหน้าครับเป็นเบอร์วิเศษในการติดต่อผมแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่า ถ้าเราดูฟรีเนี่ยเราอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราดูเสียตังค์ก็ต้องรอเหมือนกันนะครับแต่ว่าระยะเวลาในการรอเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะครับอาจจะไวขึ้นไม่ใช่ช้าอาจจะไวขึ้นฝากในเรื่องของตัวเลขเอาไว้ด้วยนะครับตัวเลขที่ผมขึ้นโชว์ท่านผู้ชมไปใครไม่เห็นก็ ก็ดูอีกสักทีหนึ่งดูอีกสักทีหนึ่งสุดท้ายแล้วนะฮะดูอีกสักทีหนึ่งอธิษฐานครับบอกกุมารเจ้าแกะของอาจารย์เอกนะถ้าเกิดฉันมีโชคฉันเอาเธอไปเลี้ยงนะกุมารเจ้าแกะโชคดีนะครับถ้าคุณอยากจะเอาไปเลี้ยงอธิษฐานบอกเขาให้เขาช่วยนะฮะต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับเรื่องของตัวเลขเป็นเรื่องที่อย่าไปคาดหวังอย่าไปคาดเดากับมันมากถ้าคุณหวังจะรวยคุณอย่าเล่นผมบอกเลยนะฮะถ้าคุณหวังหวังปลดหนี้อย่าเล่นเพราะคุณจะเป็นหนี้หนักกว่าเดิมเพราะว่าอะไรบางคนเนี่ยอย่างอย่างอันนี้ผมเห็นมาเลยนะผมให้ถูกมาหลายงวดเนี่ยงวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามนะท่านผู้ชมบางคนเนี่ยคือทุ่มเทไงเอาล่ะเดี๋ยวถ้าถูกอีกอีกงวดหนึ่งนะฉันซื้อเลยฉันซื้อหมดตัวเลยปรากฏหมดตัวจริงๆหมดตัวเลยฮะนะผมก็ไม่อยากให้มันเป็นบาปเป็นกรรมนะท่านผู้ชมเล่นแต่พอดีเอาสนุกพอเราเอาสนุกเราก็จะไม่เครียดนะฮะท่านผู้ชม หามาได้ร้อยหนึ่งไปเล่นสักห้าบาทคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่มีปัญหาเล่นสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าท่านจะเล่นจริงๆผมแนะนำฉลากออมสินฉลากธกสผมไม่ได้มีส่วนร่วมได้กับได้ได้เสียกับเขานะฮะแต่ผมบอกท่านผู้ชมมาว่าเงินต้นมันยังอยู่นะครับฝากท่านผู้ชมไว้สงสารท่านผู้ชมหลายๆคนโทรมาอาจารย์ขาหนูอยากปลดหนี้หนูเป็นหนี้นั่นนี่นี่นั่นหนูขอบารมีอาจารย์ให้หนูถูกงวดนี้เลยอย่าว่าแต่หนูขอเลยพ่ออาจารย์ขอทุกวันน่ะ เอกถ้าพ่อถูกนะเดี๋ยวพ่อพาไปกินพาไปเลี้ยงพ่อจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ผมบอกป๋าว่าป๋าอย่าไปซื้อเลยถ้าซื้อเอาหวังรวยหวังถูกเนี่ยมันมันลำบากนะบางทีมันก็เดายากตัวเรื่องตัวเลขเป็นสิ่งประหลาดนะครับอ่ะเวลาหมดหมดเวลาขออารัธนาเทพยดาครูบาอาจารย์คุ้มครองท่านผู้ชมให้มั่งมีเงินทองจะทำการสิ่งใดให้สำเร็จทุกประการสวัสดีครับ